อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาเจอกับครูกุ้งแล้วนะคะค่ะวันนี้ตรงกับวันที่สามเดือนกุมภาแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ครูกุ้งก็ยังอยู่ในหลักภาษาไทยของเราเหมือนเดิมนะคะ อ่า แต่งประโยคเหมือนเดิมเลยค่ะ การแต่งประโยคได้ทักษะหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการเขียนนะคะ อ่าแล้วก็ อะไรเอ่ย การเกิดจินตนาการฝึกเขียนฝึกคิดนะคะ วันนี้ครูกุ้งก็ ให้เด็กๆเขียนประโยคจากรูปภาพหรือการแต่งประโยคนั่นเองนะคะ ข้อหนึ่งเด็กๆเห็นรูปอะไรคะ อ่ากำลังเล่นกันใช่ไหมคะ เด็กก็แต่งประโยคได้เลยว่าอะไรเอ่ย ฉันเล่นฟุตบอลกับน้องก็ได้ฉันเล่นลูกบอลกับน้องนะคะ ข้อสองอันนี้น่าจะเป็นนวดไหมอ่าเป็นคำว่านวดเนาะ อ่าคุณแม่นวดเท้าที่บ้านก็ได้ ฉันนวดขาให้แม่ก็ได้ ต่อไปข้อสามเป็นรูปรดน้ำต้นไม้ค่ะ ทุกวันฉันรดน้ำต้นไม้ทุกวันนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆจะแต่งแบบไหนก็ได้นะขอให้ตรงกับรูปภาพนะคะ อ่ะ ส่วนใบงานชิ้นที่สองนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนหรือสระไอไม้มลายนะคะ เติมในข้อความด้านซ้ายมือให้ถูกต้อง นะลูกนะ เช่นมีน้ำใจใช้สระไอไม้ม้วนหรือไม้มลายเด็กๆก็เติมให้ถูกต้องนะคะ ได้สองใจได้เขาจะเรียกเป็นใจเนาะ น้ำทะเลใสน้ำแข็งใสมีเยื่อใย ใยไม่มา ให้รางวัลฉันร้องไห้ ใต้บันได แล้วก็ใต้ไฟ ข้อสิบใต้ไฟหมายความว่าจุดไฟนะคะ ให้เด็กเลือกคำที่มีสระไอไม้ม้วนกับสระไอมาเติม ให้ถูกต้องนะคะเอาคำเดียวเท่านั้นนะคะ ค่ะวันนี้มีใบงานสองใบนะลูกนะให้เด็กทำลงในสมุดก็ได้หรือปริ้นแล้วก็ทำส่งครูกุ้งก็ได้นะคะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีจ้า